музыка. พื้นที่แห่งนี้มีปริมาณฝนเฉลีย่ยเพียง10มิลิเมตรต่อปีหรืออีกในหนึ่งคือตกเพียงสู้เดียวและไม่ตกอีกเลยทั้งปีซ้ำรายสภาพพื้นดินที่เป็นดินทรายไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำไว้ได้จนแทบไม่มีพืชชนิดไหนเลยที่จะสามารถอยู่รอดท่ามกลางความแห้งแล้งนี้ oh, <my> แต่สำหรับชาวบ้านที่นี่พวกเขาไม่มีทางเลือก อาชีพเกษตรกรรมของที่นี่เพราะปลูกได้เฉพาะถั่วและงาโดยไม่รู้ว่าปีนี้จะเก็บเกี่ยวได้ผลหรือไม่การเลี้ยงสัตว์เพื่อใช้งานก็ต้องทำใจว่าสัตว์เหล่านั้นอาจจะเสียชีวิตลงได้ทุกเมื่ออยากโรคที่พวกเขาแทบไม่มีเงินรักษารัฐบาลเมียนม,มาบ่งชี้ว่าคนที่นี่เป็นกลุ่มคนที่ยากจนที่สุดในประเทศ ที่นี่คือเยนอันชองภาคมะเควตอนกลางของประเทศเมียนมาชีวิตพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนี่ไม่ใช่บททดสอบที่ง่ายเลย<ฅ>เมื่อมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมตอบรับที่จะร่วมมือกับรัฐบาลเมียนมาในโครงการพัฒนาชีวิตของคนในท้องถิน่นโดยมีเป้าหมายสำคัญคือส่งเสริมให้พวกเขาสามารถสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้โดยตนเอง คำถามคือการพัฒนาแบบไหนที่จะพลิกฟื้นชีวิตรวมไปถึงวิธีการใดที่จะสามารถต่อสู้กับธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่แต่คงความโหดร้ายอย่างที่สุดนี้ได้ This is uh, y a n j a n g Township. And uh, it's in the Magway region. It's totally in the middle of Myanmar. And as you can see, the vegetation, this is a very, very dry area. We call it the dry zone. So you will see that it's very difficult for the people, uh, the villagers who are living in this area, for their livelihood. We found out that the people, all the people in the villages are like 90% in debt. So, what we did was, you know, have a very uh, what a social economic baseline survey and see what we can do. มีประชากรอาศัยอยู่กว่า10ล้านคนเยนันชองคือเมืองที่แห้งแล้งมากที่สุดมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เริ่มต้นดำเนินโครงการพัฒนาทางเลือกในการดำรงชีวิตที่ยั่งยืนโดยการสำรวจข้อมูลพบว่าปัญหาความแห้งแล้งคือปัญหาใหญ่รองลงมาคือปัญหาความยากจน เพราะกว่าร้อยละ90ของครัวเรือนทั้งหมดมีหนี้สินและที่น่ากลุ้มใจกว่านั้นคือเป็นหนี้สินที่เกิดจากรายจ่ายอันเป็นพื้นฐานหลักของการดำรงชีวิต,วตพวกเขาไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าอาหารค่ามเมล็ดพันธุ์หรือแม้แต่ค่ารักษาพยาบาลถ้าไม่กู้ยืมเงินสภาพความเป็นอยู่ของที่นี่แตกต่างจากประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเป็นอย่างมาก รัฐบาลเมียนมาคาดหวังอะไรจากโครงการนี้ Well, other NGOs, well, uh, their, their way of doing is a little bit different from us. They would do for like food for work. If they want to build a road, then they would give some money or some food or rice to to construct this road or to do something some some uh, task. That is that will you know solve the problem of one day or one week or one month. But not for the long term, for not for the whole, not for the whole village for the long term. Well, we are not doing all those small things, but we focus on big activities that will sustain things that will go on even after we leave. This will be in the villages if they can maintain it, if they can sustain it, and we teach them how to do it. ความยั่งยืนคือโจทย์สำคัญและนั่นเป็นเหตุผลที่คำอ่องใช้เวลากว่า6ปีร่วมทำงานในโครงการนี้เพื่อเรียนรู้ศาสตร์แห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ชาวไทยรู้จักกันในชื่อศาสตร์พระราชาโจทย์แรกคือทำอย่างไรให้เยนันชองเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้กำลังสำคัญที่จะแก้ไขคือพวกเขาเอง it takes time to get the understanding and also like I said the confidence trust the communication with the villagers is also very important so we try to keep the communication try to be very transparent and try to explain to them what we are trying to do and what they need to do for cooperation <laughs> การสำรวจและศึกษาคนในพื้นที่ทำให้โครงการได้ค้นพบปัญหาเร่งด่วนที่ควรจัดการโดยเร็วคือปัญหางูพิษที่มีอยู่จำนวนมากจากสภาพพื้นที่ที่แห้งแล้ง มีชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากในแต่ละปีจากการโดนงูเห่ากัดและทนพิษบาดแผลไม่ไหว,วเนื่องจากการขนส่งผู้ป่วยด้วยเกวียนจากหมู่บ้านไปจนถึงโรงพยาบาลจะต้องใช้เวลาเกือบครึ่งวัน เซรุ่มแก้พิษงูถูกนำมาใช้กับ8หมู่บ้านในเมืองเยนันช็อกเราบม่นะมันงจาจบอกเห่ยาเส็รบาอะลดวิเลยว่ากันนี่จ้าลบุญเลยกู

ทั้งเรื่องของการเฝ้าระวังการป้องกันตัวและการใช้เซรุม่มหลังการเข้ามาของเซรุม่มพวกเขาสามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตของสมาชิกในหมู่บ้านได้กว่า84คนและป้องกันไม่ให้มีการตายจากงูกัดขึ้นอีกสิ่งที่ตามมาคือการเกิดของกองทุนเซรุม่มซึ่งสมาชิกในหมู่บ้านยินดีพร้อมใจกันจ่ายเงินเข้ากองทุนทุนทกเดือนสําหรับจัดหาและเก็บรักษาเซรุม่มกองทุนเซรุม่ม คือการรวมกลุ่มที่สามารถแก้ไขปัญหาใหญ่ในหมู่บ้านได้สำเร็จในเบื้องแรกโดยมีอาสาสมัครพัฒนาหมู่บ้านเป็นแกนนำพวกเขาเข้าใจถึงความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นได้จากการร่วมมือกันแล้วบทเรียนเร่งด่วนนี้จบลงอย่างสวยงามแต่ความเข้มแข็งของชุมชนเพียงเท่านี้ยังไม่เพียงพอสำหรับการจัดการกับปัญหาใหญ่กว่าที่รออยู่ ความแห่งแรงและนี่สินที่ก่อตัวมานานหลายทศวรรษพื้นที่ซึ่งเราเห็นด้านหน้าเป็นผืนทรายกว้างใหญ่สุดสายตาแต่สำหรับพวกเขาที่นี่คือแม่น้ำ แม่น้ำทรายที่กว่าพวกเขาจะได้น้ำสักหม้อมาใช้ดื่มกินบรรดาผู้หญิงในหมู่บ้านก็ต้องลงแรงขุดลึกลงไปในทรายเกือบมิดหัว Vamos <clears> lá, <throat> สำหรับบรรดาสัตว์เลี้ยงแล้วพวกเขาต้องต้อนพวกมันเดินฝ่าทรายอันร้อนระอ,อุไกลจากบ้านไปมากกว่า70นาทีให้ถึงแหล่งน้ำที่พวกมันจะได้มีน้ำกินประทังชีวิตแม้ว่าเยนันชองจะมีฤดูฝนช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงต้นเดือนกันยายนแต่ปริมาณฝนที่ตกลงมาในพื้นที่แห่งนี้มีน้อยกว่าน้อย พราะภูมิประเทศที่อยู่หลังภูเขาผลกระทบที่เห็นชัดที่สุดคือการเพราะปลูกพืชแม้ว่าชาวบ้านจะเลือกปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อยเช่นถัว่วงาและดอกทานตะวันแล้วก็ตาม This is the the major production in the country, in the whole country. Beans and pulses are produced, cultivated in this area. The problem here that we found out when we came in was that of the untimely rain. So if the rainfall is untimely and not good, they lost a lot of income. So they would go into debt. So we, we found out that they have been struggling in, in that cycle. ความแห้งแล้งที่เป็นอยู่ยังทําให้มีปัญหาสําคัญตามมาอีกอย่างหนึ่งคือพวกเขาไม่มีเมล็ดพันธุ์สําหรับเพาะปลูกครั้งต่อไปการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้จึงเริ่มต้นจากปัญหาที่สำคัญที่สุดก่อนคือปัญหาแหล่งน้ำ เมื่อใดที่มีแหล่งเก็บกักน้ำไว้ได้ปัญหาของพวกเขาก็จะบรรเทาลงอย่างมากการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้าแห่งในพื้นที่เยนันชองสำเร็จได้โดยแรงงานชาวบ้านแทบทั้งหมดนับหมื่นคนมาช่วยกัน โดยความรู้สึกเป็นเจ้าของที่เกิดขึ้นพร้อมกับการได้ลงมือทําเมื่อได้รับการสนับสน,นุนวัสดุอุปกรณ์และความรู้ด้านการก่อสร้างจากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงแม้จะเป็นงานใหญ่เมื่อเทียบขนาดของอ่างเก็บน้ํากับแรงงานด้วยมือเปล่าล้วนๆแต่สุดท้ายพวกเขาก็สามารถสร้างอ่างเก็บน้ําได้แล้วเสร็จ เก็บน้ำแห่งนี้กลายเป็นสมบัติของหมู่บ้านที่พวกเขาหวงแขนเป็นอย่างมากและตั้งใจที่จะดูแลแหล่งน้ํานี้ให้ยั่งยืนด้วยการจัดตั้งกองทุนดูแลรักษาที่ชาวบ้านจะบริหารจัดการร่วมกันด้วยตัวเองเมื่อปัญหาสำคัญหนึ่งคลี่คลายไป ก็ถึงเวลาที่จะคลี่คลายปัญหาอื่นๆน,นั่นคือความยากจนและหนี้สินที่เกิดจากการผู้ยืมเพื่อซื้อเมล็ดพันธุ์เริ่มต้นด้วยการลดรายจ่ายโครงการได้จัดตั้งกองทุนเมล็ดพันธุ์พืชขึ้นในแต่ละหมู่บ้านสำหรับจัดหาเมล็ดพันธุ์ตามที่ชาวบ้านต้องการและสามารถที่จะปลูกได้ในพื้นที่เมื่อได้ผลผลิต จึงค่อยคืนกลับสู่กองทุนกองทุนที่ดำเนินการโดยชาวบ้านประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเพราะการสนับสนุนที่ตรงกับความต้องการ อาสาสมัครที่สามารถปฏิบัติงานได้มีประสิทธิภาพที่สำคัญคือความซื่อสัตย์ของชาวบ้านที่ส่งคืนกองทุนตรงตามจำนวนและเวลาภายในระยะเวลา5ปีกองทุนนี้สามารถที่จะลดรายจ่ายให้เกษตรกรได้กว่า2ล้านบาทรายได้จากการปลูกพืชคือค่าใช้ใจ่ายในชีวิตประจำวันแต่ถ้าเป็นค่าใช้ใจ่ายก้อนใหญ่เช่นค่าซ่อมแซมบ้านค่าเล่าเรียนลูก พวกเขาจะได้มาจากฝูงสัตว์ที่เลี้ยงไว้พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์สัตว์คือต้นทุนที่สูงมากทางออกของชาวบ้านจึงมักจบลงที่การกู้ยืมเงินดอกเบี้ยสูงแพะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของอาชีพเลี้ยงสัตว์เพราะใช้น้ำน้อยให้ลูกดกใช้เวลาเลี้ยงน้อยและได้ราคาดีโครงการจึงจัดตั้งธนาคารแพะขึ้น เป็นกองทุนหมุนเวียนปล่อยกู้แพะให้ชาวบ้านผู้รับแพะแต่ละรายจะได้แพะตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสิบตัวนำไปเลี้ยงขยายจำนวนโดยมีสัญญาว่าจะต้องคืนลูกแพะ11ตัวกลับสู่ธนาคารเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้รับแพะคนอื่นๆต่อไปชาวบ้านมีแพะเพียงพอแต่ปัญหายังไม่จบเพียงนี้เพราะสัตว์เลี้ยงของพวกเขามักเจ็บป่วยและล้มตายด้วยเหตุที่ว่าจากจำนวนสัตว์แสนกว่าตัวในเมืองเยนันชอง กลับมีสัตวแพทย์ในเมืองเพียงสองคนเอ้มาจนโอยยาเะไรไหมเงาอ้วงใหญ่เงใส่ซีดูโคราลูยาตัวคุณลูใส่กล่าวว่าแทนได้ดาศร้าเวอาเนนีรุษาเวอตัวกุณลูแม่มายาวหจ้าจะน้อยยาวติดตวใส่ตัวการผลิตสัตวแพทย์ขึ้นมาคนหนึ่งต้องใช้เวลานานแต่ปัญหาที่เยนันชงต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน โครงการจึงต้องอบรมอาสาสมัครคนในพื้นที่เพื่อให้มีความรู้เพียงพอที่จะทำหน้าที่สัตวบาลประจำชุมชนอาไม่อาที่กับพาครูโยอะกว่าซุยมบ่าวเนเนอาเน่ร้านเน่แตนเดดาลีบ้าอาดีเสียน่าจะเล่าอะไรเล่ายาวแต่ว่าดีเว่เวเสืออะไรบ้าแตนเดดาอะไรนี่ดีเสียอย่างงงเน้ วกเขาได้รับการอบรมทางวิชาการและฝึกปฏิบัติจริงเพื่อมารับผิดชอบดูแลสัตว์เลี้ยงของทุกครอบครัวภายในหมู่บ้านของตนยาที่จะใช้รักษาสัตว์เลี้ยงก็มีกองทุนยาซึ่งจะเรียกเก็บค่ายาและค่าบริการจากเจ้าของสัตว์เพื่อหมุนเวียนจัดหายาคุณภาพดีไว้ใช้ต่อไปในหมู่บ้านจากที่ชาวบ้านต้องรอพึ่งพาสัตวแพทย์เพียงสองคนตอนนี้พวกเขามีสัตวบาลชุมชน ไว้คอยช่วยเหลือเพิ่มขึ้นอีก39คนและลดอัตราการตายของสัตว์ซึ่งสามารถคิดเป็นมูลค่าได้มากกว่า59ล้านบาทภายในระยะเวลา5ปีเยนันชองกลายเป็นพื้นที่ตัวอย่างของความสำเร็จด้านการลดอัตราการตายของสัตว์จากโรคต่างๆทำให้มีเจ้าหน้าที่และนักศึกษาสัตวแพทย์จากทั่วภูมิภาคมาเวมารวมตัวกันที่นี่เพื่อเข้าอบรมและหาคำตอบของผลสำเร็จในครั้งนี้ จากเมืองที่ยากจนที่สุดในประเทศทุกวันนี้ชาวบ้านในเยนันชองรู้จักคำว่าเงินออมจากเดิมที่ทุกคนต่างเอาชีวิตรอดพวกเขาเรียนรู้ที่จะหันหน้าเข้าหากันเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่น่าเชื่อแต่ก็เป็นไปแล้วที่นี่คือเยนันชองเมืองที่สามารถพลิกฟื้นชีวิตของผู้คนให้อยู่ดีกินดีขึ้นด้วยสเกลภาพของตนเองตามเป้าหมายของการพัฒนามนุษย์อย่าง,ย,างยั่งยืน We are still in the least de developed country in the, in the world. The general public is still in the rural areas and they have been left behind. We need to go down to the grassroots so that the whole country will prosper, the whole country will develop. <laughs> စဆိုင်မှာမင်းပြမလို့ရတယ်အဲ့ကျရင်တော့ဒီအတ္တရ၄သူအကောင်နဲ့ဘိုးစိတ်ချအောင်မွေးရခဲ့တယ်ပြအဲ့ကောင်လေးကပြောမလို့တော့အဆီဆီရှိဆန်းသားတော့အဲဘလူးခံသားအောင်သူကအခုကျတော့အဲ့လိုမျိုးသွေးခံတဲ့ဆင်းပေါ်မှာဟိုစိတ်ပူတက်လာတယ်လေခံစားရတယ်သူယောဂလေးပြောက်သွားတယ်သူကပျော်တယ်လေဘလူလေးဖြစ်ပြီးစိတ်ချမ်းသာတယ်ဟောငါကူးလိုက်လို့ငါစီနဲ့ဟိုဘာလို့လဲတဲသွားတယ်ပြောက်သွားတယ်သူကိုစိတ်ချမ်းသာတယ်လေအားဆိုကျွန်တော်ပျော်တာပေါ့ ဒီလိုလိုငါဒီလိုမျိုးကုလာနိုင်နေမိလို့ねกูตะคาม่มั่นหาหมู่เงี้ยไม่มั่นแกหมู่ดิบริษัทซี้กู้อ่ะมั้ยสู้อ่ะนะสิทธิ์กู้ก็มาไม่ရှိแกหมู่มวยมิยิเนี่ยปัดโหลเนี่ยตึ้งอยู่สิทธิ์หมู่เลยด่าแกหมู่ไอ้มาคุยจองหมู่มวยไขเนี่ยรว้าอ่ะกูอ่ะหยาจ้องฉิเลยหมู่อ่ะねกูจะรอบริษัทนี้พอแล้วกูเนี่ยคินด่วนดัดลานะบ่เนาะอะไรโนไลน์นี่กูเบแว้ตัว่าด่ามุ่งสานองโกสิมามุ่งดวันเนี่ยบริษัทนี้บริษัทนกองขုတ်쥐แกเนี่ยอะไรหมู่บริษัทนี้หมอคิดแต่สิทธิ์นี้ผิดลานะบ่ I think in this 6ปีของโครงการพัฒนาทางเลือกในการดำรงชีวิตที่ยั่งยืนในเยนันชองเป็นระยะเวลาที่คุ้มค่าเมื่อพบว่าสิ่งที่ได้ตอบแทนมาคือชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และความสุขของชาวบ้านที่เพิ่มมากขึ้นพวกเขาจะมีความรู้มีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันที่จะดำเนินชีวิตและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนของตนอย่างยั่งยืนได้ตลอดไปประสมนิกรณ์ชาวไทยควรจะปรับปรึ่มในการที่มีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถและมีพระราชปณิธานที่จะแก้ไขปัญหาที่รากที่ต้นต่อนั่นก็คือพัฒนาคนให้คนมีความเจริญให้คนมีความมั่นคงให้คนมีความก้าวหน้าตระหนักรู้ใช้สติและก็ใช้เหตุใช้ผลและก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆที่พึงจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการความรัศมีรสายทางเศรษฐกิจการล่มสลายของสภาพแวดล้อมหรือปัญหาความขัดแย้งอื่นๆที่จะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ด้อยลงที่ต่ำลงถ้ามีคุณภาพถ้าทรัพยากรมนุษย์ได้รับการพัฒนาถ้าเราตระหนักในศักยภาพของเราและพัฒนาศักยภาพนั้น ให้ไปสู่ระดับที่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้นี่คือทางออกนี่คือทางรอดนี่คือวิถีแห่งพระราชา